สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ 7:50 นะคะ ครูตั๊กมาเยี่ยมพี่เสือ แล้วก็เจอแพนด้าเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้แวะร้านตับย่าง วันนี้ไม่มีตับย่างนะคะ แต่ครูตั๊กต้มตับมาให้พี่เสืออยู่นะคะ ทุกคน แต่ว่าจะซื้อตับย่างมาเพิ่มให้อีกนะคะ เพราะว่าวันนี้ครูตั๊กสอน 8:30 นะคะ ถึง 4 โมงเย็น ตอนเย็นจะไม่มีเวลากลัวฝนตกด้วยนะคะ ก็เลยต้องรีบมาหาแต่เช้าวันนี้ วันนี้มีคนเจ้าหน้าที่นิดหน่อยนะคะ ทุกคน ถ้าคุณครูตั๊กเห็นรถยนต์อยู่หน้าตึกนี้ค่ะ อากาศดีนะคะ แดดอ่อนๆนะคะ ทุกคน ดูกับข้าวพี่เสือนะคะ วันนี้ เสือกับแพนด้า อันนี้เป็นตับต้มนะคะ ไม่ได้ปรุงเครื่องนะคะ แล้วก็คลุกข้าวเจ้ามา แล้วก็ตับไม่มีครูตั๊กเลยซื้อปิ้งนี้มาให้พี่เสือกับแพนด้าแบ่งกันนะคะ นี่ค่ะ นี่เสือกับแพนด้าแบ่งกันนะลูกนะ แบ่งกัน โอเค แบ่งกันนะ เดี๋ยวแม่ทำให้ หิวนะคะ หิวแล้วนี่ เดี๋ยวแม่คลุกใส่ข้าวให้ผสมกับตับด้วยนะคะ ปิ้งตูดไก่ <laughs> วันนี้กินปิ้งตูดไก่ เพราะแม่ต้องรีบกลับไปสอน ตอนเย็นแม่ไม่ได้มาหาหนูนะคะ ลูก เข้าใจไหมคะ แล้วเสือก็ต้องแบ่งแพนด้าด้วย การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดี เข้าใจไหมลูก โอเคนะคะ เข้าใจไหมเสือที่แม่สอน แพนด้าเดี๋ยวเสือแบ่งปันให้นะ เดี๋ยวแม่แบ่งคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่งนะลูกนะ โอเค เดี๋ยวแม่คลุกให้ โอเค ยืนกอดครูตั๊กนะคะ ทุกคน แม่ใส่เสื้อขาวอ่ะ ใส่เสื้อขาว เดี๋ยวเสือก็ทำเสื้อแม่เลอะอีก เดี๋ยวคลุกให้เลย คลุกให้เลย ไม่เอา เสือไม่เอา <laughs> เลยนะคะทุกคน มา มากินข้าวมา มา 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 ค่ะทุกคนตอนนี้พี่เสือก็ได้กินข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะเอาให้แพนด้าหลบมุมนิดนึงนะคะ วันนี้ไม่แน่ใจในอารมณ์พี่เสือนะคะ เดี๋ยวให้พี่เสือกินอยู่มุมนี้นะคะ ไปแพนด้าเรา ไปแพนด้าเดินตามมา แพนด้าเดินตามมา เดี๋ยวปล่อยพี่เสือกินอยู่ไกลๆนะ แพนด้ามานี่แพนด้า ด้ามา มา มาคนละมุมเลย เดี๋ยวครูตั๊กเอาให้แพนด้าอีกมุมนะคะ กลัวจะกัดกันนะคะ ทุกคน แพนด้า แพนด้า ให้แพนด้าหลบมุมเอาถังขยะบังนะคะ ทุกคน แล้วโน่นนะคะ พี่เสือโน่นค่ะ คนละมุมเลยนะคะ มุมแดงกับมุมน้ำเงินนะคะ คุณครูตั๊กเป็นกรรมการนะคะ <laughs> แพนด้ารีบกินเร็วๆ เร็วๆ <laughs> ตับต้มนะคะ เสือ เสือไม่เอาลูก เสือไม่เอา มานี่ มานี่ เสือ เสือมานี่ วิ่งหาแพนด้านะคะ จะแย่งข้าวแพนด้านะคะ ไหนหมดหรือยังลูกเดี๋ยวแม่ต้องรีบกลับไปสอนหนังสือนะวันนี้อุ้ยอร่อยนะคะทุกคนตับต้ม อร่อยนะคะ แล้วก็ปิ้งตูดไก่ด้วย ไม้หนึ่งหมดเลยนะคะทุกคน <laughs> โหอร่อยนะคะ ต้องแบ่งแพนด้าด้วยนะลูก อิ่มไหมลูกพี่เสืออิ่มไหม เสืออิ่มไหมลูกเสืออิ่มไหม เดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะ เดี๋ยวคุณตั๊กเก็บขยะเกลี้ยงเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเกลี้ยงเลยเดี๋ยวแม่ต้องไปสอนหนังสือแล้วนะคะพี่เสือ เสือเข้าใจไหมลูก เดี๋ยวแม่ต้องสอนหนังสือนะคะเดี๋ยวแม่เก็บขยะก่อนนี่เก็บขยะขยะไปทิ้งไปทิ้งขยะกัน ไปทิ้งขยะกันอย่าไปกวนแพนด้าแพนด้ากินข้าวอยู่ไม่เอา เสือเสือไม่เอานะแพนด้ากินข้าวอยู่ เสือเสือไม่เอานะลูก แพนด้ากินข้าวอยู่ หมดหรือยังแพนด้ากินหมดหรือยังลูก โอ้มากินต่อถุงของแพนด้านะคะอร่อยเลยลูกตอนเย็นแม่เลิกค่ำนะแม่ไม่ได้มาหนูต้องกินอาหารเม็ดของพี่ๆในขนส่งนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่มาหาเสือเหมือนเดิมเข้าใจไหมคะ โอ้ยอร่อยนะคะทุกคนอร่อย พี่เสืออร่อย <laughs> เดี๋ยวแม่จะเก็บขยะทิ้งรวมกันในลูกในแพนด้านะคะทุกคน ดีใจนะคะได้กินข้าวกับครูตั๊ก <coughs> เดี๋ยวแม่ไปแล้วนะอย่ากวนอย่ากวนแพนด้าไม่เอานะไม่เอานะลูก เอาเก็บหมดแล้วนะเก็บหมดแล้วนะทิ้งขยะนะคะทิ้งขยะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวแม่ต้องลาไปแล้วลูกๆกินข้าวแล้วแม่ก็สบายใจเนี่ย8 โมงตรงแล้วนะคะทุกคนเด็กครูตั๊กจะมา8:30นะคะ อร่อยเลยพี่เสือลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่เอามาให้อีกนะ เดี๋ยวทอดปลาทูมาให้ด้วยของโปรดพี่เสือเนาะให้คุณยายทอดปลาทูให้ <laughs> เดินตามกันน่ารักนะคะ เล่นอยู่ด้วยกันตรงนี้นะเช้านี้ก็อิ่มไปอีกมื้อนึง เดี๋ยวสายๆเจ้าหน้าที่ตื่นขึ้นมา ไม่แน่ใจว่าน้องกุ๊กไก่กลับไหมนะคะแต่ปกติถ้าเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาจะ เทอาหารเม็ดใส่ชามให้พี่เสือแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะคะ เสือจะมีอาหารเม็ดกินทั้งวันนะคะ ค่ะทุกคนคะยังไงเช้าวันนี้คุณครูตั๊กคงต้องขอลาไปแล้วนะคะ เอาภาพของเสือหนึ่งกับแพนด้าสุดแสนน่ารักคู่หูเพื่อนซีมาฝากเช้าวันเสาร์นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะคะแต่ไม่ใช่วันหยุดคุณครูตั๊กนะคะ ครูตั๊กลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ